สวัสดีครับทุกลูกคนนี้ครับบ้านนานะครับมื้อนี้กะนะครับ อยู่สวนคือเก่าพี่น้องเด้อนะครับ หลังจากนะครับฝนตกไปกะนะครับ โอ้แห้งเตือพี่น้องสวนทางบ้านผมอำเภอโค้งเฮานะครับ คักอีหลีนะครับ เดี๋ยวสิพาพี่น้องเฮาไปหาเลาะไข่มดแดงพี่น้องนะครับ เดี๋ยวสิเลาะไข่มดแดง พอไข่มดแดงบางครั้งก็เริ่มตรงแล้วนะครับ เริ่ม เริ่มไอ้ไข่ตรงแล้วนะครับ หลายเด้อพี่น้องเป็นหลายร้อยหังอยู่เมื่อวานก็ได้แง่ๆเบิ่งอยู่ นะครับเดี๋ยวเขาเจ้าสิมาลักนะครับ โอ้แดดเริ่มออกแล้วพี่น้องเบิ่งบรรยากาศนะครับ นี่ครับบ้านสวนของเรานะครับ นะครับคอกงัวเอางัวมาแล้วพี่น้องเดี๋ยวไปไทย งัวนะครับงัวเลือดลอยเด้อพี่น้องเด้อ นะครับเดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่ง ครับเดี๋ยวพาไปย่างเบิ่งนะพี่น้องเด้อ นะครับ หาเบิ่งนะครับมดแดง เป็นตามีบ่ มันหลายหังนี่พี่น้องนะครับตรงแล้วก็หลาย น้ำนะครับปล่อยน้ำลง หลายเติบแล้วครับ พุ่นละครับให้มันถึงกันลำหญ้าพุ่นเด้ มันจังได้สูงนะครับเจี๊ยบ ก็อีก นะครับน่าจะประมาณ สามสี่มื้อนะครับน่าจะฮอดอยู่ดอกนะครับ เริ่มแดดออกแล้ว ไข่มดแดง ปุ่นหังนะครับแม่นปุ่นนะ เห็นบ่พี่น้อง คนน่ะหนึ่ง สอง หังใหญ่นะครับ แต่ว่าอยู่สูงเนี่ย นี่ก็ปล่อยน้ำมาจากปุ่นครับข้างหลัง อืม ไหลยังสีครับเบิดมือ อืมแล้วก็เอาปลามาลง นะครับพี่น้อง บ้านเขาก็ล้างบ่อแต่ปลามันก็บ่เบิดดอกพี่น้องมันก็มีมาบ่อนแหน่ตุ่มตามตุ่มตามอยู่ นะครับ มาทะเลนสงกรานต์พี่น้อง อืมปล่อยสองบ่อลงน้ำกันเลยนะครับ แล้วโซลาร์เซลล์ก็สิไปเอามาจากจากชุดหนึ่ง นะครับให้มันขับน้ำซอยกันเบิด มันขับมาไกลมันเลยบ่เต็มท่อพี่น้อง ปกติก็เต็มท่อแล้วครับมันมาประมาณจาก สองร้อยกว่าเมตรนะครับ ขับขึ้นมาพี่ พอเราต้องเอาบ่อนี่เต็มก่อนนะครับแล้วก็พอบ่อนี่เต็มมันก็จังนะครับไล่บ่อข้างหลังเต็ม มันก็สิพอดีนะครับพอดีสงกรานต์ก็น้ำน่าจะเต็มบ่อเบิด นะครับ พุ่นนะต่อมาจากพูนนะครับบ่อข้างหลัง นะครับใบไม้ก็เริ่มร่มรื่นแล้ว อันนั้นก็มีน้ำแล้วเด้อครับพี่น้องเดี๋ยวจะเอาปลามาปล่อย เลาะเป็นไข่มดแดง อย่างสำบายแล้วพี่น้องมาที่นี่ ใบไม้ก็เริ่ม นะครับ ออกหลายแล้วก็เริ่มเป็นโฮมเป็นเงา เห็นไหมพี่น้อง อืมกล้วย นะครับ ตอนนี้เขางัวมากก็น่าจะ ได้กล้วยแล้วครับเอาไปให้งัวแล้วมาที่นี่ ส่วนทางนี้ก็มีน้ำเหมือนกันนะครับ ก็ ต้นพะยุงฝั่งนี้ก็เริ่มใหญ่ อีกจักน้อยปีหน้าก็น่าจะนะครับซัดขึ้นแล้ว หมู่มันใดหมู่ถือเครื่องตัดหญ้ามันก็ขึ้นใหม่เลยครับพี่น้อง ก็บ่บ่ได้บ่น่าจะได้ปลูกเพิ่มดอกพี่น้องเอา ส่ำใดส่ำนั้นเพราะว่ามันก็แตก ต้นใหญ่อยู่ที่นี่มันก็เป็นฮ่มออบสวนคือเก่า นะครับอันใดมัน มันบ่มีก็ปล่อยมันไปเอาแต่ก็คือมันรวมๆแล้วมันก็เอาล้อมสวน นะครับ ห่างกันก็บ่บ่หลายนะครับมันก็สิได้อ้อมสวนคือเก่า นี่แหละมันก็สิเป็นลักษณะแบบนี้พี่น้องเห็นบ่นี่ นะครับ สวยงามนะครับ ร่มรื่นเบิดเลยเด้อพี่น้องนะครับ ตัวนี้ก็ ต้นที่เราปลูก แซมไว้นะครับมันก็ยังเบิดเลยนะครับมันขึ้นใหม่เบิดนะครับผม นี่ คือเครื่องตัดหญ้ามันก็ขึ้นใหม่ผมเบิด นี่ หอกกันนี้ นี่ ต้นพะยุงไหหลำขึ้นเบิดนะครับ นี่ครับเป็นต้นพะยุง นะครับงามเบิด คือปลูกหมู่ใดเราปลูกแซมๆไว้น่ะขึ้นเบิดเลยนะครับ นี่เพีย ต้นดอกจานพี่น้องต้นบักใหญ่เลย ใหญ่เร็วนะครับ นี่ พูดนะ ปลูกไว้นะครับน้อยๆจนใหญ่ ต้นดอกจานพุ่นต้นหนึ่งโค้งลงน้ำพุ่น อีมามาเบิ่งมุมนี่พี่น้องนะครับพุ่น น้ำเริ่มสูงแล้วนะครับ เห็นปะ สวยป่ะพี่น้องนะครับอีกหน่อยก็เอาปลามาลง กำลังปล่อยน้ำลงสวยมากเลยนะครับ เนี่ยโซนนี้ก็น่าจะมีไข่มดแดงเอ้ยหางมดแดงหลายนะครับ โซนนี้ก็โรยหินนะครับแต่เป็นหินดำ นะครับพี่น้อง โซนทางนี้มันไกลคนนะครับมันก็ ยากแน่ที่ดูดูแลนะครับ ตั้งแต่เขาก็มายามนี่แหละช่วงคนบ่อยู่เขาก็มาหาหลักแง่ไข่มดแดง พุ่นน่ะ หัก ใหญ่เบิดเลยเด้อพี่น้อง จนช่องกลางยางนะครับ แต่ดอกบักม่วงมันขึ้นล้นเบิดจังซี่พี่น้อง มันจะได้กินหน่วยบัดละโซนทางนี้ พี่นี่ อันนี้ก็เป็นคลองนะครับคลองใส่ไก่ข้างในก็ นะครับเป็นสระ ก็มีดอกอยู่ อู้ละครับตลอดฮอดพุ่นละ ข้างล่างก็จะเป็นป่าผักกันจอง ครับเป็นไหนานะครับแล้วก็ ขอบนี่ก็จะเป็นต้นไม้พวก พยุงไหหลำนะครับหลายอยู่ ครับก็จะเป็นไผ่สร้างมุงสร้างมนไปนะครับ นี่บักม่วงก็เริ่มติดหน่วย หางมดแดงก็ มีอยู่ แต่ว่ามันก็สิรอดตาคนเนาะพวกนี้นี่ จังที่กับบักม่วงนะครับ ปีหน้าก็จะได้ตัดปลายมันลงนะครับ นี่เอาไปปลายมันลง ประมาณนี้ครับอันนี้ก็เป็นคลอง น้ำมีปลาอยู่ด้วยพี่น้องเด้อ เป็นบักม่วงเป็นหยัง แต่ว่าก็งัวหาน พี่น้องใหญ่เบิดแล้วเด้ต้นไม้เฮา หลังจากเฮาปลูกมาบ่กี่ปี ใหญ่เป็น โอ้ ร่มรื่นแล้วนะครับ จากบ่มีต้นไม้พอต้นเด้อนี่ ผมก็ปลูก ปลูกเสร็จผมก็ปลูก แรกแล้วนะปลูกอันนี้ครับ ปลูกบักพร้าวบักพร้าวตายเบิด <laughs> บ่ได้ดูแลมัน แล้วก็เหลือบ่กี่ต้นนะครับร่องรอยการปลูกแล้วก็ หันมาทางนี้ก็มาปลูกกล้วยนะครับ กล้วยปลูกกล้วยก้อนต้นไม้นะครับเด้อนี่เห็นบ่ร่องรอยปลูกกล้วย กล้วยก็ได้หลาย ปีเติบตอนนี้ก็เบิด นี่เห็นบ่บักพร้าวเหลืออยู่ส่ำนี้ล่ะ เฮาบ่ได้ดูแลมันเฮาปลูก ปลูกไอ้ซับกันนะพี่น้องซับกัน ตอนนี้ก็เหลือแต่ต้นบักม่วง นี่กล้วย แล้วก็เอาต้นไม้นะครับ พยุงยางนงยางนามาปลูก แซมกันขึ้นอีกนะครับมันก็เลยได้เป็นยางต้นไม้ ขึ้นมาแล้วก็ เพียพี่น้อง บ่หน่อยเด้ ปลูกสามปลูกแซมกันขึ้นมานะครับผู้นั้นเดี๋ยวก็ค่อยผู้ที่เขาปลูกขุดสาไม้เนี่ย มันเพิ่งปลูกไปมันทันได้ใหญ่สมุอีกจะน้อยก็คือทำจังกันเนี่ยนะครับ แล้วข้างในเขาก็จะเป็นนะครับร่มรื่น เลี้ยงปูเลี้ยงปลาไปนะครับ พี่น้องมาพักผ่อนหย่อนใจก็เรียก ตำแหน่งเอาเลยนะครับผม เห็นปะ อีกจะน้อยต้นยางนาใหญ่พยุงใหญ่มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับนี่ช่องระหว่างช่องช่องทางเดินของเขานะครับ มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นะบ่บ่เกินอีกสองปีนะครับเป็นแบบนี้แท้นะครับ พอมีตัวอย่างให้เบิ่งแล้วนะครับพี่น้อง ปลากันนะบ่จะบ่น่าจะเกินอาทิตย์หนึ่งผมจะมาลงเบิด อันนี้น่าจะเป็นปลา บ่ปลา ปลานิลกับปลาเค็งนะครับ ส่วนทางนี้กันครับ กำลังเร่งอยู่นะครับผมเร่งเอาน้ำลงอยู่ อันนั้นก็ปล่อยได้เบิดทุกอย่างนั่นแหละพี่น้องมันมีน้ำเบิดแล้วนะครับ คู่สาอันนั้นก็สิได้ปล่อยปล่อยเบิดทุกสานะครับมันมันมันหลายนะครับน้ำล้อมรอบนะครับ เย็นสบายเป็นหยังนะครับพี่น้อง แล้วก็มีจุดพักผ่อนนะครับ จุดพักผ่อนหย่อนใจก็มีนะครับ นี่แหละจุดพักผ่อนเขาก็มีให้ อันนี้ก็สิเป็นการปูหญ้าไปนะครับ ปูหญ้าแล้วก็ทำถนนใหม่นะครับมันเลยสวยงาม เดินนี่ก็เป็นเดินพักผ่อนอีกหม่องหนึ่งปูหญ้านะครับมันปูวันใดพี่น้องฝนมันบ่ทันได้ดิดปานใด นี่คือหม่องเขานั่ง กินข้าวกินน้ำได้พักผ่อนเล่นน้ำเล่นหนอง นะครับทางเข้าสวนเขา นี่ครับประตูทางเข้า แล้วก็อีกบ่อหนึ่งนะครับโอเคพี่น้องเนาะ ครับประมาณนี้นะครับสำหรับบรรยากาศในสวนเขา ครับสำหรับคลิปนี้ครับฝากไปเสมนี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ